สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาลงหนองกันค่ะ เราจะไปหาอะไร พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋ามาเด้อ ใครอยากมาสัมผัสความหนาวพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเก็บลูกแครนเบอร์รี่ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ มันอยู่ในหนองน้ำพี่น้อง เดี๋ยวมาไปกันเด้อ ไอ้ยังลำบากทางเดินก็ลำบากลำบากพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูเด้อค่ะ โอ้แดงไปหมดเลย พี่น้องจ๋าดูตรงนี้เลย แดงไปหมดเลยพี่น้องจ๋า โอ้โหเยอะมาก เยอะมากค่ะแดงไปหมดเลยค่ะ อะแดงไปหมดเลยพี่น้องจ๋า โอ้โหเยอะมากค่ะ สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ด้วยค่ะเด้อ มาเก็บเบอร์รี่ด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นแครนเบอร์รี่ค่ะ ลูกแครนเบอร์รี่นะคะ เยอะมาก อุ้ยยังนุ่มเลยพี่น้อง มันงอม งอมจัด ตอนนี้เก็บไปก่อนพี่น้อง อุ้ยสดอ่อนซ้อนพี่น้องมันเยอะ อุ้ยดูกองนี่ที่พี่น้องจ๋า ดูกองนี่สิ โอ้โหเยอะมากพี่น้องจ๋า โอ้โหพี่น้องจ๋า เห็นไหม แครนเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้ในหนอง เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาดอนนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มือยายนี่ ต้องใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าพวกหญ้ามันจะบาดเราเล็บเราฉีก เตยปลาหมอ หนาวด้วยค่ะ กันมือเปียกกันมือเปียกน้ำ ทำไมว่า ลูกอันนี้สะอาดทำไมต้องใส่ใส่ค่ะ กันหญ้าบาดต้องค่ะเนาะ เอาตรงนี้นิดนึง ต้องใส่เกงกันฝนมาเด็กพี่น้อง เยอะมากค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ยยังมากพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้โหอย่างนี้เก็บมันเลยพี่น้องจ๋าเนี่ย เยอะมากเลย อันนี้เขาเรียกแครนเบอร์รี่นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวประโยชน์ของเขาแล้วก็เอาไปทำอะไรกิน อะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกให้ท้ายคลิปด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเยอะมาก โอ้โหเยอะมากเลย แดงไปหมดน่ะแดงไปหมด แดงไปหมดพี่น้องจ๋า โอ้โหลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ด้านนี้จะฟินกว่านะพี่น้องเนาะ นู่นน่ะโอ้โหเยอะไปเลย ว้าว ลูกใหญ่ๆเลย นั่งทับกับพวกนั่นพี่น้อง ไม่ใช่อะไรหรอกที่นั่งทับมันมันอยู่ใต้หญ้ามอสเพราะว่าพอเราเหยียบหญ้ามอสลุบลงมันก็โผล่ขึ้นมา ปลายต้นของเขามันมันเป็นเหมือนหนวดกุ้งขึ้นมานะพี่น้องจ๋า ต้นของเขามันจะโผล่มันจะโผล่ขึ้นมาเหมือนหนวดกุ้งเนี่ยเห็นเล็กๆเห็นไหมมันจะโผล่ขึ้นมาจากพื้น เล็กๆเองค่ะนี่นะเล็กๆเองนี่นี่เห็นไหมเป็นเส้นๆน้อยๆเนี่ย มันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้ทำเงินได้เยอะนะพี่น้องจ๋านี่น่ะ ยายเอาไปขายถังละเจ็ดสิบยูโรค่ะถังหนึ่ง ถ้าขายยกถังนะคะเด้อ มีคนซื้อก็ขายไม่มีคนซื้อเราก็แช่ไปกินเอง แต่ขายถังละเจ็ดสิบยูโรค่ะ บางคนเขาขายเป็นร้อยเลยนะคะพี่น้องจ๋านี่นะ แต่ไปตวงลิตรขายอยากจะได้จะได้แพง โอ้ยขอกินก่อนเปรี้ยวปากพี่น้อง อืม เปรี้ยวเปรี้ยว สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า ค่ะสำหรับแครนเบอร์รี่นะคะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็เอามาไว้ทำเต้าส่วนนั่นเองค่ะผสมกับลูกบลูเบอร์รี่หรือว่าสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะเอามาทำเต้าส่วนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเขามีวิตามินสูงมากค่ะเพราะว่าเขามีรสชาติเปรี้ยวมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ